สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับครับ วันนี้เราก็มีไม้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับผมครับ ครับน้องเป็นไม้เมล็ดนะครับ ชิ้นผ่านะครับ ผ่าแผงนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอนะครับ หน้าก็คุณพระเกาะเกร็ดเลยนะครับผมนะครับ น้องเป็นไม้ก้านดำนะครับผมนะครับ ดูนะครับกระถางละ450นะครับ เป็นราคารวมส่งนะครับ เหมาๆนะครับ ยังจัดโปรส่งฟรีให้คุณลูกค้าอยู่นะครับผมนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับผมนะครับ ตัวนี้แผงแบบ ออกพื้นน้ำตาลมาเลยนะครับ สวยดีครับผมนะครับ ครับกระถางละ450นะครับผมนะฮะเป็นมีดเดียวกันหมดนะฮะนะครับ ดูนะครับชั้นนี้ชั้นใบ คอมแพคเลยนะครับผมนะครับ กระถางละ450 บาทนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นหน่อครับผมนะฮะ เป็นหน่อนะครับ แบ่งอยู่ที่หัวใหญ่เลยนะกระถางนี้นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผม ต่อมาเป็นดาราลายไฟมี2กระถางนะครับ นะฮะกระถางละ150 บาทนะครับ น้องอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับนะฮะ ดาราลายไฟนะครับผมนะครับ โหนี่เดี๋ยวก็ต้องทำนะครับ ผมก็ จำเขาไม่ได้เลยฮะเอามาใส่ตู้นะฮะ ครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผม นี่ก็ไม้เมล็ด ที่สวนนะครับผมนะฮะ ก็ผ่าออกมาได้นะครับนะฮะ ได้3ต้นนะครับผมนะครับเผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับผมนะครับ น้องเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ใบกลมๆป้อมๆนะครับผมนะครับแต่สะดือเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ได้กลมเหมือนพวกเทพจุติหรือว่าสยามนฤมิตอะไรนะครับผมแต่จะเป็นกลมป้อมนะครับผมนะครับ แล้วก็มี สีหวานๆ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเขาจะดุเข้มน้ำตาล ม่วงอะไรเข้าหรือเปล่านะครับผมยังเป็นไม้เมล็ดนะครับ ชิ้นผ่านะครับ อาจจะยังไม่นิ่งนะครับผมนะครับ กระถางละ350นะครับผมเป็นราคาส่งฟรีนะครับผม เพราะน้องก็ใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะกระถาง6อันนี้กระถาง6ครับผมนะอันนี้ก็มีมาแบ่ง3กระถางนะครับผมนะครับ3กระถางนะครับ นะฮะ ดูนะครับผม วันนี้มาแบบไม้เมล็ดชิ้นผ่ากันนะครับผมนะครับ นี่นะครับผมนะฮะ ดูนะครับ น้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดใบกลมป้อมด่างนะครับผมนะครับ ครับต่อมาก็เป็น ตัวพาสเทลนะครับผมนะครับตัวพาสเทลนะครับ แบ่งกระถางละ120 บาทนะครับผม120 บาทนะครับ เป็นพรเจ้าสัวนะครับมีอยู่3กระถางนะครับผม3กระถางนะครับ นะฮะ ส่วนใหญ่จะมีโชคลำซำพาสเทลนะครับนะฮะแต่อันนี้ของผมมัน ผ่าออกแผงๆไปนะครับผมนะครับ ผ่าจากแม่หน้าแดงนะครับพรเจ้าสัว อันนี้เธอ ออกเป็นพาสเทลนะครับผมนะครับ120 บาทนะครับมี3กระถางนะครับผม3กระถางแดดแสงแดดเช้าๆอาจจะ อันนั้นหน่อยนะครับมี3กระถางนะครับเลือกแคปเอานะครับ คุณลุงคุณป้านะครับผม120 บาทนะครับผมพรเจ้าสัวพาสเทลนะครับ นะฮะ ก็ ประมาณราคานี้เนาะครับผม ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผม บอนใบหอกนะฮะ กระถางนี้เป็น มงคลจักรวาลนะครับผมนะครับหลอดใหม่มาป้ายแดงเลยนะครับผมนะครับ นะฮะเป็นแบบ นะ ดูนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะครับ รวมส่งนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้ ใครที่ชื่นชอบไม้แปลกนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับ พี่มานะบอลสีก็ได้มา 2-3 ต้นนะครับผมได้มาต้นเดียวนะครับผมนะครับเขาจะคล้ายกับหนึ่งในจักรวาลนะครับแต่ใบเขาจะ ม้วนๆนะครับผมนะฮะ เจ้าของนะก็คือผมไม่ได้ทำเองนะครับเจ้าของเขาน่าจะเอาไปตั้งคู่กับหนึ่งในจักรวาลนะครับ หรือว่าคุณหญิงทองม้วนไม่รู้ครับก็เลยไป แบบนี้นะครับผม สวยเก๋มีเสน่ห์นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่250นะครับ250เป็นราคารวมส่งนะครับไม้แปลกนะครับผมนะครับก้านกระดูกเขาเขียวคุณลูกค้า ผมไม่รู้ว่าแต่ก็เนี่ยใบเบี้ยเขาก็จะมีด่างขาวอยู่บ้างนะครับ เนาะครับผม250รวมส่งนะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ดาราจักรพรรดิ ดาราจักรพรรดินะครับผมนะครับ น้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับ อันนี้ไม้เลี้ยงมานานแล้วครับลงหัวนะครับผมนะครับ ลงหัวใหญ่แล้วล่ะนะครับผมนะฮะ <coughs> ดาราจักรพรรดินะครับแบ่งอยู่ที่กระถางละ400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับผมดาราจักรพรรดิมีแบ่ง2กระถางนะครับดาราจักรพรรดินะครับ ไม่ใช่เจ้าจักรนะต่อมาก็เป็น พุทธคุณนะครับ พุทธคุณต้นนี้เป็นต้นลุ้นนะลูกค้าถือว่าเป็นต้นลุ้นนะครับผ่าจากแม่หน้าแดงนะครับผมเขาด่างน้อยนะครับด่างน้อยเราแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมพุทธคุณ นะครับพุทธคุณ เธอด่างขาวอะครับผมนะฮะไม่ใช่ด่างเหลืองทอง ผมก็งงนะครับบางทีก็ ไม้บางทีถ้ายังไม่นิ่งนะครับผมนะครับ พุทธคุณหน้าแดงนะครับ แต่กลายเป็นด่างขาวนะ ด่างขาวนะครับผมพุทธคุณหน้าแดงนะครับผมครับ150 บาทกระถาง6นะ standby ครับผม standby ก็แบ่งอยู่ที่ เป็นไม้เหลืองนะครับผม <coughs> ไม้เหลืองนะครับ standby กระถาง6นะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมนะนี่บางทีหน้าหนาวก็มีชักสั้นนะครับผมดอกยังชักสั้นเลยนะครับอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นเพชรบูรณ์นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้า นะฮะ <coughs> ต่อมาก็เป็น ออปติมัสนะครับออปติมัสแบ่งกระถาง5 ครึ่งนะครับผม ออปติมัสนะครับผมแบ่ง350นะฮะมีสองหน้านะครับผมออปติมัส350นะครับผม ทองสยามนะครับทองสยามแผงนะครับผมนะฮะ ทองสยามแผง ทองสยามแผงนะครับผมนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับทองสยามแผงนะครับกระถาง5 ครึ่งนะครับเป็นราคาส่งฟรีนะครับ ปีศาจแดงไซส์นี้ผมเหลือต้นเดียวนะครับผมนะครับเอาที่ใครไวนะครับผมแบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับปีศาจแดง นะครับ อันนี้เป็น ซับลุ่งโลดนะครับผมไม้หน่อหัวใหญ่แล้วแหละนะครับผม เอามาใส่กระถาง6เพราะว่าน้องอยู่ในกระถาง8นะครับหัวใหญ่แล้ว เอามาแบบฟื้นฟูใหม่นะครับ นะกระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับซับลุ่งโลดนะครับผมชื่อเป็นมงคลอันนี้เป็น เกสรพรหมลินนะครับผมนะครับเกสรพรหมลินกระถาง5นะครับผมนะ กระดูกสวยเหลือเกินนะครับ กระดูกเหมือนกับพวก ไม้ตัวใหม่ๆเนาะครับผมที่เขาตั้งชื่อเป็นอะไรนะมะเขือเทศเลยนะครับผมนะครับ เนาะ ดูนะฮะดูนะครับครับกระถางนี้แบ่ง250 บาทนะครับเผื่อวันข้างหน้าเขา แดงหมดนะ เปิดแดงหมดถ้าไม่มีเหลืองนะโอ้โหเนาะ นะเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง250 บาทกระถาง5 ครึ่งนะครับผมใหญ่แล้วครับผมนะครับมือทองนะครับผมมือทองใครยังไม่มีนะครับเป็นไม้แลตัวใหม่นะครับผมมือทองนะครับผมดูนะฮะมือทองนี่แบ่ง250นะครับผมน้องไซส์ใหญ่แล้วนะ มือทองนะครับผมไม้ของเสียตั้นนะ ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ กระถางนี้หัวใหญ่เลยนะครับผมนะครับเห็นอย่างนี้นะฮะ นะครับไม้เมล็ดนะฮะหลอดใหม่ๆก็ จะด่างคล้ายๆกับ มณีลักษมีนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้นะครับแบ่ง150 บาทนะครับเอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับเห็นอยู่ในกระถาง5 ครึ่งนะครับ ซันชายนะครับผมซันชายแม่พันธุ์ มี2ต้นนะครับผมนะครับกระถาง8นะครับแบ่ง550นะครับผม550 บาทนะครับซันชายนะครับกระถาง8นะ นี่ก็ซันชายนะครับกระถาง8เหมือนกันนะครับ เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะฮะ ไม้กระถางนี้นะ เขาเป็นไม้เมล็ดอยู่นะลูกค้า เนี่ยหลอดใหม่เขาฮาร์ปครึ่งเลยนะฮะ ออกดำน้ำตาลเนาะแล้วมีเม็ดสีนะเนาะ ลูกค้ากระดูกแบบนี้นะฮะกระดูกดำๆนะนี่หลอดใหม่นะลูกค้า อันนี้ หลอด ก่อนหลอดนี้นะครับผมนะฮะ ที่แรกเขาก็เขียวเขียวป้ายน้อยๆนะครับผมก็เลยเอาเก็บเข้าไว้อันนี้ก็แบ่งให้ไปทำนะครับผมนะครับ ไม้ไซส์กระถาง6นะครับผม กำลังโตกำลังพุ่งนะครับผมนะครับแบ่ง250 บาท ใครที่ชื่นชอบไม้แบบนี้นะฮะแล้วมีเม็ดสีแอบมีเม็ดสีผมว่า เม็ดไม่ค่อยเยอะหรอกครับผมแต่เก๋ดีครับผมแต่เขาจะเป็นเน้นกระดูกแล้วก็ป้ายนะครับผม250นะครับเป็นราคาส่งฟรีนะครับผมนะครับ ใครอยากได้ เทวาสุริยันไซส์กระถาง8นะครับผมดูนะฮะ เทวาสุริยันที่สวนสวยนะครับผมนะครับ นะครับแบ่ง300 บาทนะครับผมเทวาสุริยันนะครับ นี่เป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกของน้าเมืองนนท์นะลูกค้า เป็นลูกของน้าเมืองนนท์นะครับผม เป็นไม้เมล็ดลูกของน้าเมืองนนท์นะครับผมนะครับลูกของน้าเมืองนนท์นะครับ คือถ้าจะไปเป็นน้าเมืองนนท์ใบป้อมๆอย่างนี้เนาะ ก็ราคาจะสูงนะครับผมอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับน้าเมืองนนท์นะครับผมนะครับแบ่งอยู่350นะครับผมกระถาง6จ้ะนะครับลูกน้าเมืองนนท์นะครับผมนะครับลูกน้าเมืองนนท์นะครับ นะ ลูกของน้าเมืองนนท์นะครับผมนะครับแบ่ง350นะครับผม อ่ะเหลือกระถาง8ก็ กระถาง8นะครับผมกระถาง8ก็จะแบ่งอยู่ที่450นะครับผม ลูกน้ำเมืองนนท์นะครับนะฮะ นี่ก็เป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผม โรสนะครับผมโรสกระถาง6นะครับผมโรสกระถาง6แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนี่ราคารวมส่งนะลูกค้านะฮะ มีไม้อยู่ต้นนึงนะครับผมใครที่ชื่นชอบไม้ใบกลมนะครับ อันนี้เอาไปทำจำนวนได้เลยนะลูกค้า นะ นี่นะครับ เอาไปทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ เป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะครับ นะเป็นไม้เมล็ดนะครับผมลูกค้าไม้เมล็ดนะครับนี่หัวใหญ่แล้วล่ะนะ อย่างน้อยๆก็10 กว่าชิ้นขึ้นนะครับอันนี้ผมการันตีให้นะครับผมนะครับ เขี้ยวเพียบนะครับผม ผมก็อยากทำเหมือนกันนะครับผม แต่วันนี้พี่มณะกับ คนรักบอนสีก็ พาไปดูไม้อีกส่วนนึงนะครับเดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จก็จะ ปล่อยคลิปแล้วก็ไป ออกเดินทางกันนะครับผมนะครับ ครับก็ไลฟ์เผื่อทุกคน เจอต้นไม้บอนสีที่ถูกใจก็จะได้ F นะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับกระถาง8นะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับแบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับผม350 บาทนะครับ เข้าไม่ได้เลย นี่ขนาดไซส์ตู้ไซส์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับ เป็น เนี่ยอันนี้ก็มีหน่อมาแล้วนะลูกค้าเนี่ยฮะ เป็นไม้พันธุ์อย่างนี้นะครับนะอันนี้ หน่อห่างๆเลยนะ หัวใหญ่นะครับ แบ่งให้ไปทำนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับไม้สไตล์นี้นะครับ แบ่งอยู่ที่400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับ หัวห่างเลยนะลูกค้า <coughs> จริงๆอันนี้เป็นหน่อของเขานะ ที่แยกออกมานะครับนะฮะเป็นอันนี้ต้นแม่ถ้าเกิดใครจะเอาก็แบ่งให้นะครับผมนะ ครับอันนี้ก็ เดี๋ยวดูนะครับมี อีกนิดหน่อยแล้ว เนี่ยใครจะเอา ธาตุบางแก้วไหมครับผมธาตุบางแก้วไม้เมล็ดนะลูกค้า ธาตุบางแก้วที่บ้านคุณลูกคือเขาเริ่มต้นจากการแผงของธาตุบางแก้วนะ ฮะ คือแม่อุ้มฝักเขาเป็นธาตุบางแก้วนะครับอาจจะเป็น เอาไปตั้งชื่อได้นะเป็นธาตุแบบ ธาตุผู้ซื่อสัตย์ก็ได้นะครับผมนะครับ ดูนะฮะเขาด่างแบบนี้นะแต่ไม้เขาอยู่ในกระถางแปดแล้ว เอาไม่อยู่แล้วเนาะ นะฮะ ทักได้นะครับผมนะครับ นะฮะ เพราะว่า น้องเวลาอยู่ตู้ใหญ่น้องก็จะอวบอันใหญ่โตหน่อยนะครับ นะฮะเราก็ถ้าเราจะผ่าเขาต้นนี้เราก็เอาไปอยู่นอกตู้นะครับผมนะฮะ แล้วก็ ปล่อยอดข้าวอดน้ำหน่อยเนาะเราก็รู้ๆกันอยู่นะคนทำไม้นะก่อนผ่าเราก็ปล่อยอดข้าวอดน้ำสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับผมหัวจะได้แข็งๆเป้งๆนะครับผม นะฮะ สะกิดได้นะครับผมเอาไปทำได้นะครับ ครับต่อมาเป็นไม้ไซส์เล็กๆนิดนึงนะครับผมนะฮะวันนี้เอานิดหน่อยแล้วทุ่งรวงทองนะครับทุ่งรวงทองไซส์นี้100 บาทรวมส่งนะลูกค้า ผมแบบ นะ ทุ่มเทเลยนะครับผมราคาทุ่มเทนะครับ <laughs> นะฮะราคาเอาใจนะครับทุ่งรวงทอง100 บาทรวมส่งนะครับผมทุ่งรวงทองเป็นไม้ที่สวยนะมีเม็ดสีสวยนะครับผม นะครับ นี่ก็ <coughs> อะไรนะ แม่ฟ้าหลวงครับผมแม่ฟ้าหลวงแบ่งกระถางละ100 บาทนะครับผมรวมส่งเลย คุณลุงคุณป้าเอาต้นเดียวก็100 บาทนะครับผมถึงบันไดหน้าบ้านเลย พ่อค้าแพ็คให้อย่างดีนะครับผมนะครับโอ้ตัวนี้พาสเทลเลยนะพาสเทลเลยนะครับผมเนี่ยครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับนะฮะ ครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ